ไปแล้ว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 สวัสดีค่ะพบกับเราช่องน้องโอปอลแฟมิลี่นะคะ
ว่าจะไปเกี่ยวหญ้าไป
ชื่อรถตินาเถิน
โอ้โทรศัพท์มันหนารถ แล้วไปเกี่ยวเนี่ย
ฮะเอารถไปเอาไป ทางไหน
ไม่หา
ซอยหา หมูโอปอลนะคะ
ไอ้นั่นแหละมึงเนี่ยฮะ
จะอาบน้ำนะคะพ่อควานพามาอาบน้ำ แล้วก็กินน้ำนะคะตัวขาวบอกเลย <laughs> หนูอยากกินน้ำนะคะ โตไวเนาะ กลับบ้านแค่อาทิตย์เดียว ไม่เห็นกันอาทิตย์เดียว เปลี่ยนไปเยอะเลย อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำ ถ้าน้องได้ใส่ชุดทานตะวันน้องคงจะน่ารักน่าดูเลยนะคะ ตัวแค่นี้ยังใส่ไม่ได้นะคะ ถ้าใส่นี้สงสัยจะดึงขาดแน่นอนเลย
มาพี่น้อย พี่เลย เฮ้ย เนี่ยนั่นมาเลยเจาะไอ้เนี่ยมา มาพี่ มาเลย กินกิน
ดูโอปอดิ
กินถอย
น่ารักมากเลยอ่ะ ไปแล้ว อาบทำเนี่ย ถอยถอย
ถอย
ถู
เอามาถอยไป
สดใสร่าเริงมากเลยนะคะน้องโอปอของเรา อืม อืมอืมอืม
กินมาเนี่ย
อืมอืม เอาเบียดแล้ว จะทำอะไรพ่อ
เอามา เอาละ เย้
กลัวนะกลัว ปีนขึ้นไปแล้วมันหลุดไป <laughs> หลุดออกจากคอก อืม ฮะ
ถอยถอย ถอย ถอย นี่ ถอย ถอยถอย ถอย โอ้ยเลย
ขี่นี่360องศาเลย ปอ ปอ อันนี้คือน้องไข่มุกนะคะ ไข่มุก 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 โอ้ โอ้เจ็บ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 นี่คือน้องไข่มุกกับแม่มรกตนะคะ โอ้ย โอ้ยดึงแรงนะไข่มุกหนูดึงแรงมากเลย พามาดูความน่ารักของน้องไข่มุกนะคะ ดูแววตาของเขานะคะแววตาน่ารักมากเลย ขนหนูยาวเลยนะคะ ขนหัวหนูยาวมากเลย เฮ้ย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  เฮ้ยนี่คือน้องไข่มุกนะคะไข่มุกสวัสดีค่ะก่อนลูก สวัสดีค่ะก่อน <laughs> ดึงมือแม่ควานไปแล้วนะคะ นี่คือน้องไข่มุกนะคะ อันนี้อยากออกมาเล่นเหรอลูก นาน อยากออกมาเล่น เหงาไม่มีเพื่อนเล่นเนาะ เหงาไม่มีเพื่อนเล่นเนาะ โอปออยู่นู่น ปออยู่นู่น โอ้ย นี่คือ แม่ของนาโนนะคะ ท้องใกล้คลอดแล้ว แม่ของเด็กหญิงนาโนหรือเด็กหญิงสมบูรณ์นะคะน้องสมบูรณ์ ที่ไปอยู่กับพี่บัวบานนะคะ นี่แม่เขาท้องแก่แล้วค่ะใกล้คลอดแล้ว ตอนนี้ก็ได้ประมาณ20 เดือนนะคะ แม่ของสมโน น้องสมบูรณ์นะคะ ลูกสมบูรณ์ โอ้ย ไข่มุกทำอะไรลูก แล้วนะคะ นาโนก็ได้ไปอยู่กับพี่บัวบานที่สุรินทร์นะคะ ตอนนี้แม่เขาก็ท้องแก่แล้ว ใกล้คลอดแล้วนะคะ ซื้อยังนะ ซื้อยังว่าลืมซื้อ ลืมชื่อนะคะ ชื่ออะไรไม่รู้ ช้างหลายเชือกจำไม่ได้ อะไรคะไข่มุก ไข่มุก ดับเครื่องก่อน ไข่มุกอยากเล่นกับเพื่อน ไม่มีเพื่อนเล่น ไข่มุกอยากเล่นด้วย กลับมาหาน้องมุกดา เอ้ยน้อง โอปอนะคะ แม่ควานก็จำชื่อลูกช้างตัวเองสับสนนะคะ เหมือน อานาเตะ อานาเตะ เตะใครโอปอ หนูเตะใครลูก เตะแม่ไพลินใช่ไหม แม่ควานมีลูกชาย3 คนนะคะ แล้วก็มีลูกสาว นี่นะคะ ลูกสาว คือน้องมุกดา น้องเพทา และน้องโอปอ ก็จะจำชื่อผิดตัวมั่งนะคะ ขนาดลูกชายยังจำผิดคนเลย เรียกอีกคนก็เป็นอีกคนนึง สับสนนะคะ สับสน โอ้ ไข่มุก ไข่มุกอยากเล่นกับพี่ซีใช่ไหม ซีซีไม่เอาเดี๋ยวหลุดออกมานอกคอก หลุดออกมานอกคอกงานเข้าเลยจะบอกให้ งานเข้างานงอกเลยนะ ไม่เอาโอปออยากกินหญ้ากับคุณแม่นะคะ เดี๋ยวอีก2 นาที เฮ้ย ซีซีซี เปียดแห้งเท โอปอเล่นคนเดียวนะคะ มีอะไรกินข้างในป่ะน่ะ ปีนออกโอปอปีนอย่างนี้ ถ้าหลุดออกมานะ ไพลินก็จะร้อง โอ้ยเปลืองแช่งไหม สตาร์ทรถอะรู้ว่าน้ำมันจะหมดแล้วนะดูดิ ดูน้ำมันดิจะหมดแล้วน้ำมันอะ น้ำมันอะจะหมดแล้ว
ถึงอยู่เราไปส่ง
ส่งอะไร
ส่งใน
ส่งอะไร
อือ ถึงอยู่
ส่งที่ไหน
ไปด้วยกันอยู่เลย
เออ
ถึงน้ำมันจะหมดแล้วถึงอยู่
คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ